เราจะเล่นเกมมาตราตัวสะกดอ่ะบิงโกนั่นเองจะมีการดึงท่าตั้งท่านอนแล้วก็ท่าเอาออกเสียงดิเหรียญพูดดิเหรียญอ่ะวางเหรียญใครมีเหรียญ อ่ะต่อไปคำที่สองนะคะ คำว่าอะไรดูมาตราตัวสะกดแม่โกนเอาอ่านพร้อมกัน
มาตา
คนคือคำที่มีนอ
เป็นตัวสะกด
ลงตามมาตราและยอหญิง นอเนนรอเรือลอลิงรอปลา เป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตรา ซึ่งออกเสียงเหมือนนอหนูเป็นตัวสะกดอ่ะครับ
เป็นตัวเลขนะครับฉันให้จำนวนที่ ฉันมีค่ามากกว่าเก้าสิบ ฉันมีค่าไม่เกินหนึ่งร้อยนะครับถ้าคุณเอาตัวเลขหนึ่งร้อยมาลบฉันออกฉันจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับอ่ะลองคิดดูลองปรึกษากันในกลุ่มดู เออลองปรึกษากันดูนะ อ่าได้แล้ว ยกมือเดี๋ยวยกมือตอบอ่ากลุ่มนี้ได้แล้วเอาไว้ก่อน กลุ่มนี้ได้แล้วกลุ่มโน้น ได้แล้วอ่ะกลุ่มนี้ตอบ
หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า
หนึ่งร้อย เก้าสิบห้า
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยอ่า โอเคอ่ะคำตอบคือ อ่ะมีคนถูกมีคนถูก หนึ่งร้อยนะครับปรบมือให้คุณที่ตอบถูกหน่อยทีนี้เรามาดูนะครับว่าใบงานนะครับใครคือโจร เราจะมาหาโจรจากแผนภาพนี้ครับมีตัวละครทั้งหมด สามตัวละครนะครับมีใครบ้างครับ
มีตำรวจ
ตำรวจ
โจร ประชาชน
ประชาชนนะครับตำรวจคนก็เป็นคนยังไง
คนพูดความจริงเสมอ
พูดความจริงเสมอโจรล่ะ
จะพูดโกหกเสมอ
พูดโกหกนะครับประชาชน
จะพูดความจริงบ้างพูดโกหกบ้าง
เออคนนี้ถ้าพูดออกมานี่เชื่อถือได้ไหม
เชื่อถือได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วคนนี้ล่ะ
ไม่เชื่อถือ
ได้เชื่อถือไม่ได้เลยเนี่ยโกหก
อันนี้ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบเดี๋ยวเรามาหากันว่า ใครคือโจร ทีนี้ครับเดี๋ยวนำเสนอครับว่าเธอตอบอะไรมาอ่ะลอง
ตอบดีครับเพราะว่าโจรจะพูดโกหกเสมอจึงสามารถบอกได้ว่าตนเองไม่ใช่โจรเพราะโจรจะไม่บอกว่าตนเองเป็นโจร
ตอบดูครับ เออ อ่าถูกแล้วเอาปรบมือเพื่อนครับ นี่นะครับนี่ครูก็ครูและเพื่อนๆของเธอก็ได้ช่วยกันทำนี่นะครับแผนภาพนะครับการม้วนหน้า นะครับโดย เริ่มต้นจากการทำในท่านี้ อ่ายืนตรงนะครับแล้วก็ นี่ครับเอามือค้ำเข้าไป มือค้ำไว้ก่อนนะแล้วค่อย มือค้ำเท้าเอาไว้นะครับ การม้วนหลังนะครับจากเมื่อกี้ที่เราอยู่ฝั่งนี้ ให้เราไปอยู่ตรงไฟบอกซึ่งอยู่ฝั่งโน้นนะครับอันนี้จะเริ่มจะด้วยการนั่งยองๆนะครับแล้วก็มือทิ้งตูดลงไปนะครับเราจะก้นทิ้งก้นลงไปนะครับยืดแขนไปแล้วก็ค่อยนอนปุ๊บเตะขาใช้มือผลัก
แตงโม แตงโม อาเชิญสี่คน อาสิงโตไปยืนคนสุดท้ายลูก อานักเรียนชูป้ายให้เพื่อนเห็นว่าแต่ละคนได้อะไรบ้างน้องแก้มมังคุดเท่าไหร่ลูก ช่วยก็ได้ มังคุดหนึ่งพันสี่ร้อยกรัมนะคะของกัปตันลำไยหนึ่งกิโลกรัมลำไยหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งร้อยกรัมบุงกีเนื้อใครน้อยที่สุดระหว่างเจ็ดขีดกับเจ็ดขีดครึ่งอันไหนน้อยกว่ากันคะ อ่าเจ็ดขีดไหนมีใครได้อันไหนน้อยที่สุดบ้างอ้าวเรียงลำดับอันดับที่น้อยที่สุด
กินแล้ว
อ้าวกรีนไปอยู่คนแรกน้อยที่สุดอันดับที่สองควรจะเป็นของใคร ขององุ่นใช่ขององุ่นหรือของปลาทู อันนั้นของปลาทูเจ็ดขีดอันนี้เจ็ดขีดครึ่งอันไหนน้อยกว่าคะ อ่าเจ็ดขีดน้อยกว่าดังนั้นควรจะเป็นของปลาทู
น้องครู
ต่อไปลำอันดับต่อไปคือของใครลำดับต่อไป
ไอ้
ขององุ่นเมื่อกี้เราเขียนได้เจ็ดขีดครึ่งใช่ไหมต่อไปคนสุดท้ายคือ น้องภูนะคะอ้าวดูซิถูกไหม
ที่ให้เราเนี่ยพึงพอใจ แต่ว่าบริการเนี่ยไม่สามารถที่จับต้องได้นะคะ จะแตกต่างกับสินค้านะคะอ่ะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะคะ ออกมายกตัวอย่างนะคะ อ่ะออกมายกตัวอย่างสิน
ค่ะต่อไปนะคะก็จะให้เพื่อนนะคะออกมานำเสนอผลงานนะคะ
ช่างมาแรงงาน ช่างไม้ ช่างออกแบบ ผู้ประกอบการ เจ้าของสินค้า ไม้เก้า ทุน ไม้เก้าอี้ น็อต เหล็ก ที่ดิน โรงงาน
ได้แก่ อ่าตัว A ตัว E ตัว I ตัว O ตัว U เป็นสระในภาษาไทยนะคะ อ่าปรบมือให้ตัวเองค่ะ อ่าวันนี้คุณครูยุ้ยจะมาสอน การเขียนตัว A และตัว B และการออกเสียงตัว A และตัว B อ่านักเรียนดู อ่าครูยุ้ยจะเริ่มจากการเขียนตัว A ก่อนนะว่าเราจะต้องลากเส้นจากเส้นหนึ่งไปเส้น เส้นไหนอ่ะนักเรียนดูนะคะ อ่า ตัว A นะคะ ตัว A A ใหญ่นะคะ ตัวที่หนึ่งนี่เส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สองแล้วก็เส้นตรงกลางจากซ้ายไป ขวาเป็นตัว A ตัว A อะไร ตัว A ใหญ่อ่าต่อไปตัว B ไอตัว A เล็กนะ ตัว A เล็ก ดูนะคะ วงกลม ลากเส้นตรงกลาง เป็นสองเส้น นี่คือตัว A A A เล็ก ต่อไปตัวอะไรคะ ตัว B B B ใหญ่ ลากเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองให้อยู่ตรงกลาง เป็นวงกลม เส้นที่สาม เป็น เดี๋ยวพี่เลยค่ะ อ่ะคนแรกไปนำเสนอก่อนว่าตัวเองวาดอะไรมา อ่ะวิธีวิธีการดูแลรักษาแปรงสีฟันทำไงคะ
ไม่ใช้ร่วมกับผู้อื่น แล้ว ใช้ เอ้ย แล้วใช้
แล้วแปรงทำยังไงแปรงกลัวตายไหม ถ้าตายแล้วทำไง ตัวต่อไป คืออะไรคะบอกก่อนว่าว่าอะไรคะ อ่ะแก้วน้ำ แก้วน้ำทำไม
และฝา หมั่นใช้น้ำดื่ม ล้างด้วยธรรมดาธรรมดา หรือน้ำเปล่าและน้ำให้สะอาด และฝ่ามือ
ต่อไปคนต่อไปค่ะ
ใช้ผ้าเช็ดตัว และมีการดูแลรักษา ใช้ ให้นำไปผึ่งแดด ให้แห้งและควรซักสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
มีคนไหนเพิ่มเติมไหม มีคนไหนจะเพิ่มเติมไหมคะอ่ะไม่มีตบมือให้เพื่อนค่ะ
ค่ะธงชาติเป็นรูปอะไร สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนาฬิกา
วงกลม
อ่า และในรูปนี้คือรูป
ห้าเหลี่ยม
สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม ห้าเหลี่ยมแล้วคือสิ่งของอะไร อ่าถูกต้องกระเป๋าแล้วรูปสุดท้ายคือที่เราชอบเล่นกันตอนเด็กๆว่าวอ่าถูกต้อง อ่านะคะขอ ค่ะรูปอะไรคะ อ่าแนะนำเลยค่ะว่าวาดอะไรมา รูปอะไรคะเสื้อผ้าแล้วก็อะไรอีก ตู้เสื้อผ้าแล้วอย่างสุดท้ายคือ ตู้เซฟ ประตูอ่ากลุ่มนี้ล้ำเลิศกว่ากลุ่มอื่นเพราะว่าทำไมวาดมาทีเดียวสามรูปนะคะโดยแต่ละรูปก็มีรูปธงทางเลขาคณิตนะคะจะแต่ละรูปนี้คือไม่แปลกไม่แปลกไม่แปลกจากกลุ่มอื่นเลยนะคะคือมีแค่สี่เหลี่ยมอย่างเดียวแต่ก็ถูกต้องแต่คุณครูอยากให้เราหลากหลายโดยการมีห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมมากอ่ะ อ่ามีวงกลมด้วยเพื่อนบอกอ่าปรบมือให้กลุ่มนี้หน่อยค่ะ